อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า TEMPHAWK นะฮะขนาดเล็กกระทัดรัดติดตั้งง่าย ประหยัดพลังงาน แล้วก็ใช้งานได้นานไปจนถึง 5 ปี
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปินที่บริษัท VSTECSth ประเทศไทยจำกัด ผู้นำด้านการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์และโซลูชัน IT ของไทย ในวันนี้นะคะ ปินขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับแบรนด์ Things on Net ผู้นำด้าน IoT Solution ครบวงจร ด้วยโครงข่ายเทคโนโลยีสื่อสารชั้นนำระดับโลกค่ะ และในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณดรีมวรวัฒน์หันหาบุญ IoT Products and Solutions Manager จากบริษัท Things on Net จำกัดที่จะมานำเสนออุปกรณ์ IoT ที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังมองหาโซลูชันด้านอุณหภูมิ และความชื้น เราตามมารับฟังกันค่ะว่าอุปกรณ์คืออะไร และสามารถทำอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะคุณดรีม
สวัสดีครับน้องปิ้นก็สำหรับวันนี้นะฮะอุปกรณ์ที่นำมาเสนอก็จะเป็นชื่อว่า TEMPHAWK นะฮะ อุปกรณ์นี้ขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะติดตั้งง่าย แล้วก็สามารถใช้งานได้นานถึง 5 ปี ในแง่ของ ฟีเจอร์นั้นก็สามารถวัดอุณหภูมิและความชื้นได้นะอุณหภูมิสามารถวัดได้ตั้งแต่-40 ไปจนถึง 125 องศาเซลเซียสสำหรับความชื้นก็สามารถวัดได้ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 100% ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะฮะในแง่ของความละเอียดก็สามารถแจ้งเตือนเป็นหลักทศนิยม 2 ตำแหน่ง ที่สำคัญก็ยังมีการรับรองจาก FDA นะฮะซึ่งมั่นใจได้เลยว่าสามารถใช้งานกับอาหารและก็ยาได้เลยครับ
ค่ะคุณดรีมเราตัว TEMPHAWK เองมีลักษณะการทำงานยังไงคะ
ในแง่ของการทำงานนะฮะก็สามารถทำงานได้2แบบนะฮะในมุมที่ทำงานของการ ตั้งค่าให้เขาส่งค่าไปเรื่อยๆนะก็สามารถส่งค่าได้ทุกๆ 10-15 นาที แต่ถ้าสมมุติในแง่ของการแจ้งเตือนนั้น เขาสามารถแจ้งเตือนเราได้ทันทีเลย หากมีค่าอุณหภูมิและความชื้นที่สูงหรือว่าต่ำกว่าที่เราเซตไว้นะครับ
อุปกรณ์ชิ้นนี้เหมาะกับการใช้งานในภาคธุรกิจไหนบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์เจ้า TEMPHAWK เนี่ยนะฮะสามารถไปได้หลากหลายธุรกิจเลยทีเดียวนะครับ ข้อ 1 สามารถใช้กับตัวที่เป็นโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกนะฮะซึ่งสามารถเอาไปช่วยในการเก็บรักษาเวชภัณฑ์ยาหรือวัคซีนได้นะครับ 2 สามารถไปกับพวกห้างร้านต่างๆ ที่เขาค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับพวกความสดใหม่ของผักผลไม้ที่เขาต้องมีการเก็บรักษานานๆนะฮะ ข้อ 3 ก็เป็นในแง่ของการขนส่งแล้วก็คือเริ่มตั้งแต่ห้างร้านแล้วก็มีการขนส่งเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกธุรกิจออนไลน์เยอะๆใช่ไหมครับเขาก็ต้องมีการเก็บรักษาความชื้นและอุณหภูมิในการขนส่งไปให้ถึงปลายทางนะฮะข้อ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการ โรงงานที่เขาค่อนข้างที่มีการ concern เกี่ยวกับพวกวัตถุดิบแล้วก็ warehouse ที่เขาต้องการเก็บความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะฮะในการเก็บรักษา สินค้าของเขานะฮะข้อ 5 ก็จะเป็นเรื่องของฟาร์มนะฮะก็จะสามารถวัดได้ตั้งแต่ในน้ำในดิน แล้วก็เกี่ยวกับพวกในอากาศนะฮะซึ่งเอาไปใช้งานเกี่ยวกับพวกการปลูกผักการเก็บน้ำการเก็บปุ๋ยหมักอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียวครับ
ค่ะจากเท่าที่ฟังมาเนี่ยเรื่องการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ จึงอยากให้ทางคุณดรีมอะค่ะช่วยยกตัวอย่างการใช้งานจริงหรือว่า use case ให้พวกเราฟังกันสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับขอเริ่มต้นที่เคสที่ฮอตๆมากๆในตอนนี้นะฮะก็จะเป็นในแง่ของการเก็บรักษาอุณหภูมิและความชื้นของยาหรือวัคซีนนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่การเก็บ นะในสถานที่จัดเก็บนะฮะเขาก็ต้องมีการ concern ให้ตามเกณฑ์และมาตรฐานที่เขากำหนดนะฮะรวมไปจนถึงการจัดส่งยาและก็วัคซีนไปที่ที่หมายนะฮะซึ่งถ้ามันไม่ได้ตามเกณฑ์หรือตามมาตรฐานที่เขากำหนดเนี่ยไอตัววัคซีนแล้วก็ยาเนี่ยมันก็จะเสียหายแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้นะถัดมาในเรื่องของฟาร์มก็จะมีฟาร์มไส้เดือนนะฟาร์มไส้เดือนเนี่ยเขาจะมีการ concern มากๆเลยในแง่ของดินที่น้องไส้เดือนนะฮะเขาต้องอยู่ในนั้นนะฮะมันไม่ได้เกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ยน้องไส้เดือนไม่สามารถอยู่ได้นะฮะ ถัดมาอีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของฟาร์มแพะนะฮะน้องแพะเนี่ยเขามีปัญหาค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปอดนะฮะซึ่งถ้ามันไม่ได้อุณหภูมิและความชื้นในโรงเรือนที่ตามเกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ยน้องแพะก็จะมีอาการปอดชื้นนะฮะแล้วก็จะสามารถ เสียชีวิตได้นะครับผมซึ่งไอ้ข้อมูลต่างๆนะฮะมันสามารถมาจัดเก็บแล้วก็วิเคราะห์ Analytics เป็นเหมือน AI นะฮะสามารถต่อยอดทางธุรกิจของผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจได้ต่อไปนะครับ
และแน่นอนค่ะว่าเจ้าตัว TEMPHAWK เองเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ IoT แบบหนึ่งเหมือนกัน ก็ต้องใช้โครงข่ายในการสื่อสารกับอุปกรณ์ชิ้นอื่นด้วย เลยอยากจะถามว่าโครงข่ายนี้เองค่ะครอบคลุมพื้นที่มากน้อยแค่ไหนคะ
น้องปิ้นเข้าใจถูกแล้วครับไอตัวเจ้า TEMPHAWK เนี่ยครับมันก็จะเป็นเพียงอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต้นทางนะฮะแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นในเรื่องของโครงข่ายนะฮะซึ่ง เทคโนโลยีนี้มีชื่อว่า Sigfox นะครับไอเจ้า Sigfox นะครับมันเป็นโครงข่ายที่ชื่อว่า LPWAN หรือ Low Power Wide Area Network นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโครงข่ายสากลนะครับในปัจจุบันมีให้บริการอยู่ 72 ประเทศทั่วโลกนะฮะ ในมุมของประเทศไทยเองนะครับบริษัท Things on Net นะครับก็จะเป็นตัวแทนในการเป็นผู้ให้บริการโครงข่าย Sigfox ในประเทศไทยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเรามีให้บริการครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยแน่นอนแล้วครับในปัจจุบัน
น่าสนใจมากๆเลยค่ะว่าแต่ว่าตัวนี้เองใช้งานยากไหมคะ
อ๋อต้องบอกว่าไม่ยากเลยครับน้องปิ้นสำหรับผู้หญิงตัวเล็กอย่างน้องปิ้นนะฮะสามารถซื้อไปแล้วก็เสียบสายนะฮะสแกน QR code มันก็สามารถโชว์ค่าได้ทั้งมือถือ PC โน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตได้เลยนะฮะหรือถ้าน้องปิ้น ไม่สามารถติดตั้งได้ก็ให้พี่ไปช่วยติดตั้งได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะพี่ดีมก่อนจากกันไปค่ะปิ้นขอ3คำสำหรับ TEMPHAWK ค่ะ
เอาไปเลยครับ3คำง่ายๆครับน้องปิ้น1นะฮะใช้งานง่าย2ลดต้นทุน3นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ดีมด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้และทาง Things on Net เองค่ะยังมีบริการ IoT Solution แบบครบวงจรในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 490 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท VSTECSth ประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายโซลูชันของ Things on Net อย่างเป็นทางการในประเทศไทยค่ะได้ที่อีเมล sigfox@vstecs.co.th หรือโทร 020329999 และ Contact Center ของบริษัท Things on Net จำกัดนะคะ 02-157-9499 ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ